เรื่องตะกี้ที่พี่เชอรินเล่าให้ฟ้าฟังนะคะ ตอนนี้ฟ้าก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้ววัดถ้ำกองเพลของเรานะคะ มีเกจิอาจารย์ดังๆเนี่ยมาปฏิบัติธรรมเยอะมากนะคะ เรียกว่าเป็นวัดแห่งการปฏิบัติธรรมเลยก็ว่าได้ค่ะ อันนี้พี่เชอรินทราบไหมว่ามีเกจิอาจารย์ท่านไหนบ้างที่มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่อะค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าติดตามวัดนี้มาตลอดนะคะ อย่างเช่นข่าวสารทำบุญนะคะ สามารถมาตักบาตรกับหลวงปู่อินได้นะคะ
อ
หืรือว่าในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนมาปฏิบัติธรรมที่นี่มากมายได้แก่หลวงปู่แหวนนะคะ
ม
หลวงปู่บุญเพ็งเอง แล้วก็คนสำคัญนะคะ ก็คือหลวงปู่มั่นนั่นเองค่ะ
อืมหลวงปู่มั่นนี่
ใช่แล้วค่ะ
เห็นบอกว่าได้รับรางวัลด้วย อันนี้เป็นรางวัลอะไรคะ
ใช่ค่ะสำหรับหลวงปู่มั่นนะคะ ได้รับรางวัลระดับโลกเลยก็คือจากองค์กรยูเนสโกในวาระปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อืม
ในสาขาสันติภาพของโลกนั่นเองค่ะ
ก็บอกเลยว่าเป็นคล้ายๆว่าผู้ได้รับรางวัลนี่ก็ถือว่าเป็น
ใช่
ระดับโลกเลยอันนี้ก็ถือว่า
ใช่ระดับโลกเลย
น่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้เหมือนเราสองคนนะคะก็แวะมาได้กันที่วัดถ้ำกองเพลนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะเข้ามาปฏิบัติธรรมที่นี่กันเยอะๆค่ะ อ๋อตอนนี้เราก็อยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่ขาวแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะหลังจากที่เมื่อสักครู่เราไปอยู่กันที่กุฏิของหลวงปู่ขาวก็มาถึงพิพิธภัณฑ์ที่จะเก็บเครื่องอัฐบริขารของหลวงปู่ขาวเอาไว้นะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะก็เป็นของใช้เซตแรกที่
อ่า
เป็นของใช้ในชีวิตประจำวันเนาะก็หลวงปู่ขาวนะคะจะใช้เป็นประจำนะคะ สำหรับเวลาการไปปฏิบัติธรรมหรือว่าอยู่ที่ประจำกุฏินะคะนี่
ใช่ ใช่ค่ะอย่างอันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะแปรงสีฟัน
ใช่เป็นแปรงสีฟันที่ทำจากไม้เกี่ยนะคะนี่ก็คือเป็นไม้ที่คนสมัยก่อนเขาเอามาใช้สีฟันแทนแปรงสีฟันในปัจจุบันด้วย
อื ม
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นของใช้อื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโคมไฟนะคะช้อนกะลานี่ก็จะใช้เวลาออกธุดงค์นะคะแล้วก็จะมีรองเท้ามีไม้ปั่นต่างๆอันนี้ก็จะเป็นของใช้ที่แบบว่าติดกุฏิเลยก็ว่าได้ใช
อืม ใช่ใช้จริง่นะคะมาสะสมไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตู้ถัดไปเลยดีกว่า
ใช่ ได้ค่ะโอ้ตู้นี้